สวัสดีครับ วันนี้ผมลูกโดดซาวด์นะครับ วันนี้เรามา ทำระบบกันที่ อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้เอาตู้ ที่ลูกค้าสั่งไว้มาขึ้นรถแห่ พันศักดิ์ซาวด์นะครับ เป็นตู้เบสเทอร์โบ 18 นิ้วครับผม รุ่น FD 18 ส่วนเสียงกลางก็จะเป็นปากหล่อข้ามทุ่ง 15 นิ้วของลูกโดดซาวด์เหมือนกันครับ แต่ว่าเบสแกเพิ่งสั่งมาครับ เสียงกลางแกสั่งมาเป็นปีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำระบบให้แกมา จูนระบบให้แกครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอ ติดตามฟังเสียงกันดูครับว่าจูนระบบแล้วทำระบบแล้วจะเป็นยังไงครับ
วัดวังน้ำเย็นละลุ่งเรืองอีหลี องค์พระธาตุไว้กันทั้งปี ดังอีหลียังปรารถนาทั้งรุ่นเสมาทั้งรุ่นคณะความจนบูชาทุกคนจะร่ำรวยเงินทองบูชาทุกคนจะรวยเงินรวยทอง ประวัติพระครูสุริยันองค์เด่นท่านบวชไปเด่นหวังบุญมาครองออกเดินธุดงค์ไปตามป่าคายองไม่ได้ใส่เท้ารองนอนป่าดงพงผีไม่กลัวพูดผีเสือช้างงูสัตว์ร้ายไม่กลัวพูดผีเสือช้างงูสัตว์ร้าย ทำแกปรากฏวันนั้นเจองูใหญ่ ยกคอขึ้นใส่เหมือนจะกัดให้ตายสมาธิต่องูจงอางก็หดหายเหมือนไรดึงร่างกายไปไหวพระธาตุพนมแต่คนโตลงเดินทุดงเดียวเดียวแต่คนโตลงเดินทุดงเดียวเดียว
เราไปดูระบบกันครับ คอร์สเบสก็จะเป็นของลูกโดดซาวนะครับสำหรับคอร์สขับเบสครับโอ้ดูไฟตก <laughs> เบสบวมแน่นอนครับ แบบนี้ครับ เพราะว่ากลางแหลมจะเป็น FA นะครับ ส่วนสองแท่นล่างครับเบสเบสหน้าเบสหลังจะเป็นแอมประกอบนะครับ ไม่แน่ใจว่าของค่ายไหนนะครับ ไปฟังเสียงด้านหน้ากันครับ
ไปปฏิบัติธรรมแถวเบืองป่าป่ามีผู้หญิงสวยมาเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอมาบอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอหลวงปู่คำพันท่านขอสึกไม่ได้ดอกสีกาหลวงปู่คำพันท่านขอสึกไม่ได้ดอกสีกา ใจแข็งกล้า แข็งกล้า20 ปีบวชพระมีมาน้อยน้อยน้อยท่านพุทธองค์ พ่อแม่กันเลยคิดไว้โค
ดูด้านหน้าจะเป็นแผ่นดิน
ไว้องค์ภาษาวัดเจดีย์พระธาตุศรีสารคามปวดวางงามยิ้มน้อย
ไหวของช่างแม็กมั้งครับ ไม่แน่ใจว่าแผ่นดินไหวหรือแผ่นดินถล่มไปแล้วครับ รถแห่พันศักดิ์ซาวด์ครับผม
พระครูสุขยังลือตามพระธาตุศรีสารคามก็ไหวกันอยากถอยยังปรารถนาบูชากันให้สุดซอย ผูกสีมาต่างบูชากันไม่น้อยบูชากันบ่อยเพื่อหลุดชนะความจน
โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอเชิญทุกคนมาที่วัดวังน้ำ
กับช่องลูกโดดซาวด์ครับผม
ขอเชิญทุกคน
วันนี้เอาตู้เทอร์โบมาส่งรถแห่พันศักดิ์ซาวด์นะครับผม
มาที่วัดวังน้
ดอกตัวนี้จะเป็นดอก
ำ
18 นิ้วไว้ 4 นิ้วของลูกโดดซาวด์เองครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กก้อนเดียวครับ ส่วนเสียงกลางจะเป็น 15 นิ้ว ปากหล่อข้ามทุ่งครับผม โอ้ถ้าได้ไว้ 5 นี่มันแน่นอนครับ